อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Traveler นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำโปรแกรมที่ใช้เล่นเกมนี้ก็คือ LD Player นะครับ ขั้นตอนแรกในการในการเล่นก็คือให้ dowload นะครับ เพื่อนๆ dowload ครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ให้มา dowload ใน LD Store นะครับ ถ้าไป LD Player อันอื่นเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะมีฟังก์ชันตรงซ้ายเป็น LD Player ได้ครับ เพื่อนๆเห็นกลมๆเหลืองๆไหมเพราะนั้นให้เพื่อนๆโหลดได้ dowload ใน LD Store นะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับประโยชน์ต่างๆในการเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน วี ไอ พี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ประกาศอัปเกรดสมาชิก LD Game วี ไอ พี นะครับ นี่การอัปเกรดระดับสมาชิกใหม่นะครับ ก็จะมีถึง วี หนึ่ง ถึง วี เก้า นะครับ เติม LD Coin ทุกการจ่ายเงินเนี่ยครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ นี่ วี ไอ พี หนึ่ง ถึง วี ไอ พี เก้า นะครับ ต้องเติมเงินเท่าไหร่นะครับ นี่ วี ไอ พี แอล ดี วี ไอ พี นะครับ สิทธิพิเศษของขวัญสำหรับสมาชิกนะครับ อ่าแล้วเรากดคำว่าแพ็คของขวัญเห็นป่ะ เพื่อนๆกดคำว่ารับเลยครับ ตรงนี้เราจะได้โค้ด ซึ่งทาง LD Player เนี่ยเขาจะมีแจกโค้ดเนี่ยของทุกเกมอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเพื่อนๆแค่มา dowload เกมนั้นเนี่ย ก็จะสามารถมีการใส่โค้ดแจกโค้ดให้ได้ต่อ อ่ะ กดคำว่าแลกโค้ดนะครับ ตรงนี้ได้เลย ซึ่งเพื่อนๆ dowload LD Player เนี่ยอย่างที่หมีบอกครับได้เล่นเกม มีแจกโค้ดฟรีไม่ต้องมานั่งหาเลยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเอ่อ L แอป LD Player นะครับเห็นไหมสิทธิประโยชน์ วี ไอ พี หนึ่ง ข่าวเกมล่าสุดนะครับ โค้ดของขวัญเกมอ่ะ Cloud Phone อ่ะแล้วก็เป็นในส่วนข่าวเกมนะครับ ก็อย่างที่หมีบอกคือ dowload ปุ๊บเราได้ ห้า สิทธิเลยครับ เราไม่ต้องไปตั้งตามหาโค้ดเลยใช่ปะตามช่องตามอะไรอย่างเงี้ยแค่ dowload LD Player มีครบทุกอย่างนะครับ วิธีการเปิดใช้งาน วี ไอ พี นะครับ ตามนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราจะได้สิทธินะครับ อ่าวิธีดูสิทธิประโยชน์ของ วี ไอ พี ของคุณนะครับผมได้อะไรยังไงบ้างตามนี้เลยครับ คือหมีจะแนะนำว่าให้เติมเงินผ่าน LD Player ครับ เพื่อนๆก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยแล้วก็เอาไปเติมเกม เพราะว่า LD Player เขามีเกมเนี่ยแทบทุกเกมอยู่แล้วนะครับ แอป LD Player ยังทำอะไรได้บ้างเห็นไหมครับ โอ้โห ทั้ง dowload ทั้งเล่นเกมไหนก็มีหมด อ่า เราจะดูหนังฟังเพลงทำอะไรได้หมดเลยครับ เติมเงินทีเดียวใน LD Player จะเอาไปเติมเกมไหนก็ได้หมดเลยครับ นี่เห็นไหมเราจะรู้ข่าวสารกลยุทธ์ทุกเกมครับ แลกของขวัญแจกโค้ดเห็นไหมอ่า ดูแลคุณภาพคุณได้ทุกเวลาเลยด้วยครับสำหรับโปรแกรม Cloud Phone อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนโบนัสการเติมเงิน LD Coin นะครับ เห็นไหมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือคืน สามสิบ นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราเติมสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้คืนมา สี่หมื่นสองพัน อย่างที่หมีบอกเห็นปะเติมคุ้มกว่าเติมผ่านเกมอีกนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆมาเติมผ่าน LD Player คุ้มมาเยอะครับ นี่ แอล ดี Coin คืออะไรนี่ครับ ซึ่งเห็นไหมเราสามารถเอา ไอ ดี Coin เนี่ยมาเติมเกมเนี่ยของทางไป แอล ดี Player ได้ทุกเกมเลย เพราะว่า แอล ดี Player เขามีทุกเกมไงถูกไหมเราก็สามารถเติมไปทุกเกมเลยครับ อย่างเช่นที่เราจะเติมคือ Dragon Traveler ถ้าใครที่คิดจะเล่นเกมนี้ถูกไหมครับ นี่วิธีใช้ Coin นะครับ เมื่อคุณได้รับ Coin เสร็จแล้วเนี่ยนำไปใช้ชำระเงินเงินในเกมแทนได้เลย ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเอ่อเติมเงินผ่าน แอล ดี Player เนี่ยมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นถูกไหมเพื่อนๆก็ไปเติมเงินในเกม มันก็ได้มากกว่าเดิมถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ นี่เติมด้วย แอล ดี Coin นะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ตามนี้เลย วิธีเติม แอล ดี Coin นะครับ นี่คลิกที่ แอล ดี Coin นี่ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นปะตรงซ้ายกลางสุดเลยครับ อ่าเสร็จแล้วเราเลือกชำระช่องทางเลยว่าเราจะจ่ายเงินยังไงเราก็ติ๊กเลยครับเห็นไหมจะเอาเก้าหมื่นเก้าพันไปเลยไหมอ่ะอันนี้ช่องทางชำระเงินเลยครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับโบนัสพิเศษนะครับอ่าตามนี้เลยหลังจากที่เราเติมเงินเรียบร้อยเห็นป่ะเข้ามาที่ แอล ดี Player ครับแล้วก็ส่งข้อความเขาจะส่งข้อความมาแล้วเราก็รับโบนัสแล้วก็กดรับเลือกแค่นั้นเองครับอ่าเติม แอล ดี Coin เลือกจ่ายด้วยอ่า CryptoPay นะครับทุกยอดเติมรับโบนัสคืนเพิ่มเลยอีก สามเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ตามนี้เลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็กลายเป็น ห้าพันสี่ร้อย นะครับอ่าวิธีการเติมเงินเหมือนกันเลยครับคลิกไปเสร็จแล้วก็ติ๊กเลยว่าเราจะเติมเงินเท่าไหร่นะครับนี่ตามนี้เลยครับตามตามที่เขาบอกเลยนะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้หรือว่าจะเอ่อติ๊กเป็นชำระก็ได้อ่ะสิทธิประโยชน์ของ วี ไอ พี หนึ่งถึงเก้า มีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะอันนี้คนเติมเงินสูงสุดก็จะมีขึ้นลำดับด้วยนะอ่าถือว่าเขาให้ความสำคัญกับเอ่อผู้เล่นที่เติมเงินเยอะด้วยนะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้ประโยชน์ต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์นะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ที่อ่าเพื่อนๆเป็น วี ไอ พี แอล ดี Game นะครับก็สามารถอ่านได้ตามนี้เลยอ่ะอันดับแรกการเล่นเกมอันนี้คือเอ่อกดจดหมายรับก่อนอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้น tier ครับสำหรับผู้เล่นใหม่แต่เพื่อนๆสามารถกดเอ่อ search ชื่อหมีได้เลยนะหมีทำไกด์เกมเนี้ยหมีทำไกด์แบบหนักมากนะเพื่อนๆอยากดูอะไรเพื่อนๆสามารถ
自分の感情をコン
search ดูได้เลยครับประมาณนี้ประหยัดประโยชน์ของการใช้ แอล ดี Player ดียังไงไม่ต้องเสียเงินเลยครับเพื่อนๆแค่ dowload ในคอมถูกไหม dowload เล่นในคอมได้เลยครับไม่ต้องเสียเงินแสดงเลยไม่ต้องมาเช่าเช่าเลยถูกปะนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเติมเงินก็อย่าลืมมาเติมผ่าน แอล ดี Player ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้เปอร์เซ็นต์ฟรีถูกปะและแน่นอน แอล ดี Player คือโปรแกรมชั้นนำของประเทศไทยอยู่แล้วเขามีทุกเกมต้องบอกว่ามีทุกเกมในประเทศไทยจะบอกว่าทุกเกมบนโลกยังได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับเติมผ่าน แอล ดี Player เนี่ยเพื่อนๆก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มใช่ปะคือ coin มันก็อยู่ในนั้นไงเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าอนาคตเพื่อนๆอาจจะแบบเอ่อเติมเกมนี้ไปเสร็จแล้วจะไปเติมเกมอื่นต่อก็ได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเกมนะครับเกมก็ไม่มีอะไรเลยก็เนี่ยเล่นตามที่เขาบอกเลยครับผ่านด่านไปเรื่อยๆจัดทีม
絶対に大物を救ってみせる。
อันนี้มีแนะนำตัวแบกก่อนเลยนะ อ่ะ เนี่ย
キャメロット城へ向
กดยังกดอัญเชิญไม่ได้ เราเราต้องเล่นผ่านด่านเรื่อยๆก่อนครับ ตัวแรกที่เพื่อนๆต้องเปิดก็คือเปิดตู้ธรรมดา สี่สิบ โลก่อน พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เปิดอีกฟิกครับ แต่ว่าปกติมันจะ สิบสี่ วันถูกไหม ตอนนี้มันเหลือ เจ็ด วันแล้ว เอาอีกฟิกให้หนึ่งดาวลงแล้วชีวิตจะดีขึ้นมากๆครับ
リングリオラ。
เกมจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไกด์แนะนำทั้งหมดเลย สามสิบ ตัวละครมีแนะนำให้ไป search ดูได้เลยครับ มีทำอยู่ล่าสุดนะ ไปดูได้เลย เพราะเกมนี้สุดท้ายแล้วตอนหลังต้องเล่น สอง ทีม แต่ช่วงแรกตอนที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบสี่ บทขึ้นไปเนี่ยใช้แค่ทีมเดียว ก็คือสรุปก็คือ หนึ่ง ทีมตอนช่วง ยี่สิบสี่ บทแรกง่ายอยู่ครับ แต่พอใช้ สอง บทเนี่ยถ้าปั้นตัวผิดมันไม่เก่งนะเกมนี้ เออ ต้องระวังสักนิดนึงนะครับ อ่ะยังไงฝากอย่าลืมไปเติมเงินด้วยนะ ถ้าเกิดจะเติมเงินก็อย่าลืมเติมผ่าน LD Player ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้สิทธิประโยชน์ทั้ง วี ไอ พี อ่ะ เติมเงินได้คืน อ่ะ แล้วก็เพื่อนๆเติมไปเสร็จเนี่ย เงินมันอยู่ในแอลดีไงถูกไหมเพื่อนๆสามารถที่จะเอา
海を抱きしめて。
ไอ ดี ตรงเนี้ยไปเติมเกมอะไรก็ได้ถูกปะ
この素晴らしい世界に炎を。
และอย่างยังไงก็แล้วแต่จะมีเกมอะไรมาใหม่ยังไงมันก็เข้าใน
いくよ。
LD Player อยู่แล้วครับ เพื่อนๆก็จะต้องมีหมด อ่ะ อันนี้เห็นไหมเราเปิด เอ่อ ได้มา มา มา ไอ้มารีน่ามาช่วยแบกถูกไหมครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเปิดให้ครบ สี่สิบ โล ตู้บนจะเปิดได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตู้บนได้ให้เปิดอีกฟิก เจ็ด วัน มีเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับ สิบแปด ตัว ถ้าจะทำหนึ่งดาวลุงเนี่ย อีกฟิกต้อง สิบแปด ตัวนะ ถึงจะเล่นได้นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมไปรับของขวัญครับ อันนี้มีแนะนำนะ เล่นง่ายให้เติม ยี่สิบเก้า บาท เอาเฟนริว น้องแมวตะเกียเติมครั้งแรกอ่ะ เออ แล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้น แล้วก็ไปเปิดอีฟิก สิบแปด ตัว
いくよ。
อันนี้แหละง่ายสุดแล้วในเวนี้นะครับ
エクスプロージョン。
เมลีน่าก็ช่วยแบกได้ดีระดับหนึ่ง อืม
人は皆死ぬ。
อ่ะขั้นตอนแรกในการเล่นเกมนี้ให้ง่ายก็คือให้อัพเลเวลตัวที่แบกครับ ตัวที่เรามีตอนนี้อัพให้เลเวลมันเต็มไปก่อน
この森は海を抱きしめて。
น้องเงือก
この森は私が守る。
อันนี้แทงครับ แต่ว่าตัวใช้ยาวจริงๆมันคือโอเปโรนี่ห้าดาวนะ
海を抱きしめて。
อันนี้มันสี่ดาวยังไม่ค่อยแข็งนะครับ ประมาณนี้ นางเอกซิกฟิกเนี่ยมันจะมีอยู่สามร่าง เพื่อนๆเล่นปลดเนื้อเรื่องไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะปลดร่างสองร่างสามแค่นั้นครับ แล้วก็ใช้ร่างสามยาว ทุกวันนี้หมีก็ยังใช้ร่างสามยาวอยู่เลย เพราะมันเก่ง คือเกมนี้มันต้องเปิดซ้ำทั้งหมด สิบแปด ตัว แต่ว่าถ้าเป็นนางเอกเนี่ยมันสามารถเปิดตู้ธรรมดาทั่วไปออกมาได้เลยครับ มีแจกต่างหาก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวระบบการต่อสู้นะครับ ก็คือเป็นระบบ turn-based ตีกันไปตีกันมาแล้วก็ใช้ skill นะครับ
報いを受けなさい。
ถามว่าเกมนี้สนุกไหมก็สนุกดี แต่ด่านหลังๆมันเริ่มยากตอนตอน ยี่สิบสี่ ด่านขึ้นไปอ่ะ
人は皆死ぬ。
มันต้องทำสองทีม ถ้าเพื่อนๆวางแผนไม่ดีนะ เกมนี้เหนื่อยนะครับ อ่ะมีอะไรก็ดูไกด์หมีได้นะครับ อ่ะอย่าลืมเติมเงินผ่าน LD Player